หลายๆคนถามน้ำอิงมาเยอะเหลือเกินนะคะว่าปืนลูกซองนั้นเหมาะสำหรับเฝ้าบ้านหรือเปล่า น้ำอิงก็ขอตอบเลยนะคะว่า ใช่ค่ะสำหรับคนงบน้อยนะคะ น้ำอิงมองว่ามันเป็นปืนที่เทอะทะไปหน่อยนะคะบรรจุลูกได้น้อยนะคะเวลาเราจะยิงซ้ำนัดถัดไปเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าแรงถีบมันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีรูปร่างที่ยาว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีอันจะกินนิดนึงนะคะน้ำอิงก็แนะนำมาฝั่งนี้เลยค่ะสำหรับเฝ้าบ้านทรง เอส เอ็ม จี นะคะขนาดกำลังดีกระทัดรัดเหมาะมือบรรจุลูกได้เยอะนะคะอ่าและที่สำคัญคือยิงซ้ำได้เร็วนะมี red dot ให้ยิงด้วยนะคะก็ใครที่งบเยอะมีอันจะกินแนะนำนะคะทรงนี้สำหรับเฝ้าบ้านดีที่สุดค่ะ